ฮัดสันยกเครื่องใหญ่ หมดยุคเล่นผิดที่ เดินหน้าโปรเจกต์ฐานข้อมูลช้างศึก วางรากฐานระยะยาวฟุตบอลไทย ความเคลื่อนไหวในทัพช้างศึก ทีมชาติไทย ภายใต้การบริหารงานของแอนโทนีฮัดสันกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ หลังล่าสุดกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ เริ่มเดินหน้าโปรเจกต์ใหม่ เพื่อยกระดับทีมแบบยั่งยืนในระยะยาว ด้วยแนวคิดชัดเจนว่า ข้อมูลต้องไม่หายแม้เปลี่ยนโค้ช รายงานระบุว่า ฮัดสันเริ่มต้นจัดทำระบบฐานข้อมูลนักเตะทีมชาติไทยอย่างละเอียด ครอบคลุมทั้งชุดใหญ่ เยาวชน และทีมอื่น ๆ ทุกระดับ โดยมีเป้าหมายเพื่อวางระบบโครงสร้างข้อมูลให้มั่นคงต่อเนื่อง ไม่ถูกรีเซ็ตใหม่ทุกครั้งที่เปลี่ยนหัวหน้าโค้ชเหมือนที่ผ่านมา เป้าหมายใหญ่ของโปรเจกต์นี้คือ การยุติปัญหาเล่นผิดที่ หนึ่งในปัญหาที่ฮัดสันต้องการแก้ไขทันทีคือ กรณีนักเตะถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดทำให้ฟอร์มตก และเสียโอกาสในการติดทีมชาติ แม้จะมีศักยภาพที่ดีพอ ระบบฐานข้อมูลใหม่ จะเก็บทุกอย่างแบบละเอียด เช่น ตำแหน่งที่ถนัดจริง บทบาทที่เล่นได้ดีที่สุด ระบบการเล่นที่เหมาะสม จุดแข็ง จุดอ่อน สถิติการเล่นในสโมสร ฟอร์มล่าสุดตามช่วงเวลา ด้วยระบบนี้ทำให้มั่นใจว่า ไม่ว่ายุคไหน ใครคุมทีม นักเตะจะถูกใช้งานในตำแหน่งที่ดึงศักยภาพออกมาได้มากที่สุด ลดโอกาสการหลุดโผ หรือถูกใช้ผิดผิดทางเหมือนในอดีต ฟุตบอลไทยเดินหน้าสู่ Data Driven Football อย่างจริงจัง โปรเจกต์ยกเครื่องฐานข้อมูลของฮัดสัน ถือเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยให้การคัดตัว การวางแท็กติก และการพัฒนาศักยภาพของนักเตะไทย มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้น เป็นการยกระดับฟุตบอลไทยในยุคใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและระบบมากกว่าเพียงความรู้สึกของผู้ฝึกสอนรายบุคคล แฟนบอลจำนวนมากมองว่า ก้าวนี้จะสร้างความมั่นคงให้ทีมชาติไทยในระยะยาว และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโครงสร้างฟุตบอลบ้านเราในอนาคต